I'm driving, you're smiling, just really doing nothing. That's the thing I like about you. On the highway, it's our way, Route 66, and we keep on driving. We just do what we wanna do. Yeah, no, nothing's complicated with you. Hey, we're playing songs on the radio. Sing along to the words that we don't know. Highways brings out all the wild things. Let's just run away. Yeah, I could drive the whole night long. Being with you is like being on the rodeo. Highways brings out all the wild things. I got a little crush on you. You say that I'm crazy. It's just the way that I get every time that I am with you. Your laughter takes me to heaven. I just wanna make you repeat it and repeat it again. Yeah, you make the sky so blue. No, nothing's complicated with you. Hey, we're playing songs on the radio. Sing along to the words that we don't know. Highways brings out all the wild things. Let's just run away. Yeah, I could drive the whole night long. Being with you is like being on the rodeo. Highways brings out all the wild things. I got a little crush on you. On the highway, it's our way, Route 66, and we keep on driving. We just do.
เช้านี้ป้าป่าก็จะกินสลัดอีกแล้วนะคะ ก็เลยจะมาซื้ออันเนี้ยค่ะ 2 อันพอดี แล้วก็อันนี้เป็นข้าวปั้นรสกุ้งค่ะ กุ้งมายองเนส และที่อร่อยก็คือสาหร่ายมันจะมีรสชาติด้วยค่ะ เดี๋ยวซื้อโอนิกิริไปฝากเด็กๆด้วยนะคะ ช่วงนี้เสบียงต้องเยอะหน่อยค่ะ กินกันทั้งวัน
I'm driving, you're smiling.
แวะมากดเงินแป๊บหนึ่งนะคะ เอ๊ะเขาเปิดหรือยังเนี่ย อ๋อ เปิดแล้ว โอเคค่ะ
On the highway, it's our way. Route 66, and we keep on
กลับมาถึงบ้านทุกคนก็นั่งทำการบ้านกันแล้วค่ะ ของเรโอก็จะเยอะหน่อยนะคะ
Nothing's complicated.
เรโอเขากำลังสอนริคุลบเลขอยู่นะคะ เพราะว่าริคุเขาแบบไม่ถนัดลบเลขเลยค่ะ เลยต้องค่อยๆสอนกันเนี่ยค่ะ
6 2やん。だから、ここは、わかんない。で、リック全然ねえからってんだ。は1や。1たす1や。
1たす1は0。
間違えた。
0になったんだよ。
1たす1や。うん、2でしょ。で、ここに、
10たす2は
1たす1で、
12。
これ、ただを、
7-5は2。
これは、
7。
見て、もうこうやってあれやん。見て、見て。モンキーパーク。プール。
หลังจากที่ฝนตกมาหลายวันนะคะ ในที่สุดเราก็เห็นแดดค่ะ เนี่ยแล้วพอมีแดดนะคะ เราก็จะบ่นว่าร้อน ดูค่ะแดดแรงมาก สระนี้น้ำเต็มเลยนะคะ เต็มไปด้วยน้ำฝนค่ะ อันนี้ค่ะคือเครื่องเลเซอร์นะคะ อย่างที่บอก นี่แกะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ แล้วก็คงจะแบบต่อกับคอมค่ะ แล้วก็ ทำตัวหนังสือออกมาได้แบบนี้เลยค่ะ
Brings out the wild ones. Let's just run away. Yeah, I could drive the whole night long. Be with you is like being on the Rodeo highways brings out the wild games. I got a little crush on you. Ooh, I got a little crush on you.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 
หลังจากที่ฝนตกมาหลายวันนะคะ ไม่ได้เล่นน้ำ พอแดดออกปุ๊บ เด็กก็เตรียมตัวเลยค่ะ อยากเล่นน้ำมาก
やった、扉だ。
เอาเย็นเหรอ น้ำมันเย็นเนาะ เพราะว่ามันเป็นน้ำฝนไง เนี่ยมันเพิ่งอากาศร้อนวันนี้เองนะลูก ที่ผ่านมามันเย็นมาก
寒い、待って。寒い、待って。寒いだ。
หนาวอ่ะลูกนี่นะ
ああ。
หนาว อันนี้คือเด็ก บอกว่าน้ำหนาวมากนะคะ เลยไม่ลงแบบ ต้องลอยตัวกันอยู่
寒い。
โถ เล่เหรอทำอะไรอะลูก ทำอะไร ฮะ
蜂がいる。
อ๋อมีผึ้ง มันก็ปล่อยน้องเขาไป เดี๋ยวเขาก็ไปเอง ทุกคนอยู่บ้านค่ะ ก็มัวแต่ทำนู่นทำนี่นะคะ กว่าจะได้มาเริ่มงานก็สายมากแล้วค่ะ เดี๋ยวก็ต้องรีบเร่งเคลียร์งานทางคอมพิวเตอร์ แล้วก็ไปแกะเช็คของนะคะ ร้าน japanbb ของบีเนี่ยค่ะ ก็จะแบบว่ารับสั่งของทุกอย่างที่อยู่ในญี่ปุ่นทุกเว็บไซต์เลยค่ะ แล้วก็จัดส่งไปให้ที่ไทยค่ะ โดยส่งทางแอร์หรือว่าทางเรือนะคะ มีของมาส่งอีกแล้วค่ะ เป็นของที่แบบว่า บีก็ไม่ได้สั่งเนาะ แล้วดูค่ะ ป๊าป้าสั่งมาค่ะ มันคืออะไร เครื่องทำน้ำผลไม้อะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะ หรือทำไอติมได้ด้วย ดูมีความยุ่งยากในการทำชอบคน แล้วเดี๋ยวก็ต้องไปซื้อผักผลไม้มาให้ป๊าป่าเนี่ยค่ะ สงสัยจะแบบเกิดความคิดอยากจะไดเอทหรืออะไร นอกจากสลัดแล้วก็จะกินน้ำผักผลไม้อะไรอย่างนี้หรือเปล่า อันนี้มีก็ไม่ค่อยรู้นะคะว่าเครื่องนี้มันทำอะไรยังไงได้ อ๋อ ก็คือทำได้ประมาณ 3 อย่างค่ะ ก็แบบว่าทำเป็นน้ำซุป น้ำผลไม้แบบธรรมดาทั่วไป แล้วก็แบบน้ำที่แบบมีความเข้มข้นของเนื้ออะไรงี้ไหมคะ แล้วก็ทำไอติมได้ค่ะ นี่คือชีสโปเตโต้ที่ซื้อมาเมื่อวันก่อนนะคะ แล้วเรโอบอกว่าจะกินค่ะ ซึ่งมีก็บอกไว้แล้วว่าถ้าหนูจะซื้อหนูต้องทำเองนะ เพราะว่ามะหม่าไม่ชอบทำอะไรกับน้ำมัน
リンゴ味。
ใส่ไป ให้มันทั่วๆ พอแล้วมั้ง
Driving, you're smiling, just really doing nothing. That's the thing I like about you. On the highway, it's our way, Route 66, and we keep on driving. We just do what we wanna do. Yeah, no, nothing's complicated with you. Hey, we're playing songs on the radio, sing along to the words that we don't know how. Brings out the wild ones. Let's just run away.
かかし。え
อันนี้มันอยู่ริมมั้ง มันเลยแบบว่าไม่โดนความร้อนนะลูก เอากลางๆก่อนมั้ง
ねえ、めんど。箸使いにくいな、これ。何何これ。
น่าจะโอเคแล้ว อันนี้ก็โอเคแล้วมั้ง
With you. Your laughter takes me to heaven. I just wanna make you repeat it and repeat it again. Yeah, you make the sky so blue.
อะไรร้อนเหรอ
うん。
Nothing's complicated.
熱い。
มันสุกไหมอะลูก โอเค
With you is like being on the rodeo highways. Brings out the wild ones. I got a little crush on you.
หึ เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ชื่ออาเบะบีค่ะ น่ารักจังเลย คือการจะมองเลเซอร์ค่ะ เราต้องใส่แว่นอันนี้นะคะ ไม่งั้นมองไม่ได้นะคะ มันอันตรายมาก ใส่แล้วดูตลกไหมอ่ะ <laughs> หนูเขาให้มาเก็บสระลูกไม่ใช่มาเล่น หนู อ่ะเก็บลูกเก็บ
Let's just run away. Yeah, I could drive the whole night long. Be with you is like being on the rodeo highways. Brings out in the wild games. I got a little crush on you. Ooh, I got a little crush on you. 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 I'm driving, you're smiling, just really doing nothing. That's the thing I like about you. On the highway.
เราจะมาซื้อของไทยกันที่ร้าน Cloudy ค่ะ ที่นี่มีของไทยๆขายนะคะ
Yeah, no, nothing's complicated with you. Hey, we're playing songs on the radio.
ตรงนี้ค่ะเป็นมุมสำหรับอาหารแบบไทยๆโดยเฉพาะเลยนะคะนี่ ยำนี่เขาขายห่อละประมาณ20 บาทนะคะ เร็วเอาไหมลูก ต้มยำกุ้งไง อันนี้ต้มยำกุ้งลูกแต่ยี่ห้ออะไรไม่รู้ ยี่ห้อต้ม เอ้ยไม่รู้ ต้มยำเฉยๆ
You say that I'm crazy. It's just the way that I get it.
ตรงนี้มีน้ำปลาค่ะ อันนี้ก็ประมาณเกือบ100 บาท ร้านที่นี่เขาจะเป็นแบบอาหารขนมจากหลายประเทศค่ะมารวมกัน
うん、おかしい。
อันนี้อะไรนี่มันลาเต้นะลูก อันนี้มันเป็นเครื่องดื่มนะ เป็นน้ำงาดำ
うん。
น้ำนะลูกน้ำงาดำ และนี่ก็เป็นแบบน้ำนมกล้วยค่ะ มาม่าให้เลือกขนมคนละชิ้นลูก
Got a little crush on you.
ของเลโอก็ไม่พ้น potato ค่ะ เฟรนช์ฟรายเลยเหรอแบบเฟรนช์ฟรายอันไหนลูกพริกป่นเหรอ แต่มันเหมือนกับเป็นพริกป่นของจีนหรือเปล่า ไหนดูซิอ๋อของอ๋อพริกป่นของเกาหล
で、これ欲しい。で、これ買えば。
ี อันนี้คือซอสพริกที่แบบเผ็ดสุดๆค่ะ ไม่กล้าซื้อเลย แล้วก็ตรงนี้คือร้านขายขนมขนาดใหญ่ค่ะ อันนี้ก็จะให้เด็กๆเลือกนะคะ ไหนๆก็มาที่นี่แล้ว อันเล็กสิลูก อันเล็กก็พอแล้ว
小さいの？
หนู อันนี้มันไม่ใช่นะลูก
これ、
อันนี้ไม่ใช่ขนมจ้า
これ、カノンだよ。だってほら、下に。
I got a little crush on you. I got a little crush on you. I got a little crush on you.
อ๋อเหรอ นี่จุดไหนนะเอ็นก็ได้มา10อันไงลูก ได้10อันลูก
I'm driving, you're smiling, just
ถ้าลินาเลือกตรงนี้ลูกได้10อัน ใช่10อันนับเอานะคะ
On the highway, it's our way, Route 66, and we keep on driving. We just do what we wanna do. Yeah, no, nothing's complicated with you. Hey, we're playing songs on the radio. Sing along to the words that we don't know. Highways brings out the wild ones. Let's just run away. Yeah, I could drive the whole night long. Being with you is like being on the rodeo. Highways brings out the wild ones. I got a little crush on you. You say that
6、
I'm crazy.
7、8、9、10、11、12、13、14、15、16、17、18、19、20。
Your laughter takes me to heaven. I just wanna make you repeat it and repeat it again. Yeah, you make the sky so blue. No, nothing's complicated with you. Hey, we're playing songs on the radio. Sing along to the words that we don't know. Highways Brings out the wild ones. Let's just run away. Yeah, I could drive the whole night long. Being with you is like being on
ตอนแรกบอกให้หยิบคนละประมาณ300เยนนะคะ รวมทั้งหมดกลายเป็น 2,000 เยนค่ะ ขนมจุกจิกจุกจิกจุกจิกหยิบไปหยิบมา กลายเป็นเท่านี้เลย นี่กูเอาคาเตสลาไหม เอาไหมครับ เอากิวนิวลูกก็เอานมไปให้ป้าป้าเพราะว่าตอนนี้ทุกคนอยู่บ้านกินนมหมดเร็วมาก
ブルーベリーにしよう。ブルーベリー。
ไม่เอาหรอกรสธรรมดานี่แหละลูก อันนี้เป็นน้ำโยเกิร์ตค่ะ
カルシウム。うん。
อันนี้ค่ะลดราคาเซ็ตสำหรับเด็กนะคะ เหลือแค่ประมาณ40บาทค่ะ ข้าวหน้าปลาไหลก็ดูน่ากินอยู่นะคะเนี่ย ลองซื้อไปกินดูดีกว่า ไหนลูก หน้าชีสเหรอ โอ้ ทาโกนากิหน้าชีส ก็ได้ลูก
ああ、見て。
เดี๋ยวมาม่าซื้ออันนี้ไปให้ป้าป่าละกันลูก อันนี้ให้ป้าป่าละกันค่ะ
Got a little crush on you. Got a little crush on you.
หนูมันใช่แบบไม่ล้างหรือเปล่า แบบไม่ต้องล้างอ่ะ โอเค 5 กิโลแบบไม่ล้าง
It's our way, Route 66, and we keep on driving. We just do what we wanna do. Yeah, no, nothing's complicated with you. Hey, we're playing songs on the radio. Sing along to the words that we don't know how. Brings out the wild ones. Let's just run away. Yeah, I could drive the whole night long. Being with you is like being on the rodeo highways. Brings out the wild ones. I got a little crush on you.
มาถึงก็แบบกินขนมกันก่อนเลยค่ะ ซื้อเยอะเกินมาก
อ้าวตัวเร็ว
แต่ก็อ่ะปิดเทอมอ่ะกินเยอะหน่อยอ่ะ
ตัวเร็ว
Your laughter takes me to heaven. I just wanna make you repeat it and repeat it again. Yeah, you make the sky so blue. No, nothing's complicated with you.
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยค่ะ จ้าเน
To the words that we don't know how brings out all the wild ones. Let's just run away. Yeah, I could drive the whole night long. Being with you is like being on the rodeo highways. Brings out all the wild ones. I got a little crush on you.